สวัสดีครับผมบังซุปจากช่องผมรักมอเตอร์ไซค์นะครับคลิปนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ตกแต่งเจ้า honda monkey ประจำช่องของเรานะครับ อุปกรณ์ในวันนี้ก็เป็นฝาครอบเกียร์โยง Gcraft นะครับ Type 2ซึ่งเป็นตัวล่าสุดของ Gcraft นะครับ ซึ่งเราก็จะมาแนะนำให้กับ เพื่อนๆ ที่สนใจจะตกแต่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเพื่อเป็นทางเลือกเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ กำลังมีความคิดที่จะเปลี่ยนนะครับเพื่อ ใช้ในการพิจารณานะครับเพราะว่าไอ้ฝาครอบเกียร์โยง Gcraft ก็มีอยู่2 type นะครับ แล้วก็มีของแบรนด์อื่นอีกด้วยนะครับซึ่งเราก็จะ นำตัวเนี้ยมาเป็น ตัวอย่างให้กับเพื่อนๆที่มีความสนใจจะตกแต่งนะครับเพื่อเป็นทางเลือก ในการตกแต่งนะครับและเหตุผลทำไมเราถึง ได้เลือกฝาครอบเกียร์โยงของ Gcraft นะครับ Type 2เพราะว่า เรานั้นมีความชอบในแบรนด์ Gcraft เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาแกะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ การติดตั้งนะครับมาให้หนึ่งแผ่น ครับ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูตัว ชิ้นงานกันนะครับว่าจะมีความสวยงามแค่ไหนครับ นี่ครับ เราจะแกะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีความสนใจที่จะใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับแต่ว่าในท้องตลาดนั้น มีมากมายหลากหลายยี่ห้อนะครับ เราก็ได้เลือกเอายี่ห้อ Gcraft มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเผื่อท่านใดจะสนใจยี่ห้อนี้ ส่วนท่านใดสนใจยี่ห้ออื่นก็ แล้วแต่นะครับมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับอยู่ที่เพื่อนๆชอบสีไหนนะครับ ส่วนของเรานั้นเรามีความต้องการสี ลักษณะแบบนี้นะครับเราต้องการทำให้คุมโทนนะครับ แต่เพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านมาเราจะ คุมโทนด้วยการนำพวก อุปกรณ์ที่เป็น สีโครเมียมสีอลูมิเนียมนี่เข้ามาตกแต่งให้กับเจ้า honda monkey ของเรานะครับเราก็เลยเลือกของ Gcraft นะครับเพราะของ Gcraft นั้นเขาจะมีสีอลูมิเนียมแบบนี้ มาให้นะครับสีก็ คล้ายๆกับ พวกโครเมียมนะครับ ส่วนจะเป็นแบรนด์อื่นก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ จะแต่งรถของตัวเองไปในโทนไหนนะครับส่วนผมจะคุมโทนด้วยสีสแตนเลสกับสีอลูมิเนียมนะครับ ครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมี โลโก้ Gcraft อยู่ช่วงนี้ครับ รูก็มีรูใหญ่ รูเล็ก แล้วก็รูเล็กหลายๆรูนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น กาว 3M สำหรับแปะทับ กับชุดเกียร์โยงของเดิมนะครับ นี่นะครับ น่าจะประมาณนี้ การติดตั้งก็ไม่ยากครับ วัสดุ ก็ ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นวัสดุอะไร ไม่มั่นใจว่าเป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลส นะครับ แต่ก็มีความเงางาม ครับ อย่างกับเป็นงานชุบโครเมียมเลยนะครับ ซึ่งก็ตรงกับ ความต้องการของเราที่สุดนะครับ ของแบรนด์นี้นะครับ ส่วนแบรนด์อื่นก็จะเป็นสีดำบ้าง ครับ ซึ่งก็ ไม่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เราก็ได้เลือกของ Gcraft มานะครับ เพื่อเพิ่มความเงางาม ในส่วนของ เกียร์โยงเดิมของ Honda Monkey นะครับ เพราะเรานั้นไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์โยงแต่งนะครับ ต้องการใช้เกียร์โยงเดิม ต้องการได้ท่านั่งเดิมนะครับ ไม่ให้องศาการวางเท้านั้นเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ เราก็เลยเลือก แบรนด์ตัวนี้มานะครับ เพื่อนำมาติดตั้งให้กับเจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ ก็เอาเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ ชิ้นงานลักษณะแบบนี้ แต่ยังเลือกไม่ถูกว่าจะใช้ของแบรนด์ไหนดีนะครับ ก็มันก็สวยทุกแบรนด์นะครับ อยู่ที่ว่า เราจะแต่งรถไปในทางไหนนะครับ ส่วนของผมจะแต่งรถไปในทางออกแนว คุมโทนนะครับ สว่างๆหน่อย ตัดด้วยสีแดงก็สีโครเมียม สีของอลูมิเนียมนะครับ เพื่อให้รถนั้นดูใหม่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งสีพวกนี้มันทำให้รถเราดูไม่เก่านะครับ แล้วก็รักษาง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะถลอก อาจจะเป็นรอยบ้างตอนใช้งานก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับที่วางเท้านะครับ ก็อาจจะเพิ่ม ความสวยงามได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ อาจจะมีปัญหาในเรื่องการทำความสะอาดก็จะเพิ่มความยากลำบาก ขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่ามันมีรูเยอะ แล้วก็เราไปแปะทับของเดิม ซึ่งไม่สามารถทำให้เราทำความสะอาด เกียร์โยงเดิมได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นในส่วนของพักเท้า นะครับ แล้วก็ต้องยอม ในบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าชิ้นเนี้ยไปติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมครับว่า ติดตั้งแล้ว หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็เพื่อนๆสนใจก็ไปจัดหา มันได้นะครับ ส่วนเราก็ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ รับชมนะครับ เผื่อว่าท่านใดยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะใช้ของแบรนด์ไหนดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการติดตั้ง กันนะครับ และนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของพักเท้าของ Honda Monkey ฝั่งซ้ายนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้จะเป็นสีดำที่ทำมาจากโรงงาน เราก็จะมาใส่ฝาครอบ ของ Gcraft เข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่น ในช่วงของพักเท้านะครับ ส่วนขั้นตอนการติดตั้งนั้นเดี๋ยวผมก็จะข้ามไปนะครับ เพราะว่าการติดตั้งไม่ยาก แต่เราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วอีกทีนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาก่อนและหลังทำนั้นแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของฝาครอบเกียร์โยง Gcraft นะครับ เราได้ทำการติดตั้งให้กับเจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ การติดตั้งก็ไม่ยากครับตามคู่มือได้เลยครับสำหรับผู้ที่สนใจ จะนำมาติดตั้งให้กับเจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ เราก็ได้ทำคลิปเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับว่า เพื่อนจะใส่แบบไหนยี่ห้อไหนนะครับ ส่วนทางเราได้เลือกเป็นแบบเงานะครับของ Gcraft เพื่อเพิ่มความโดดเด่นนะครับ เพราะว่ามันจะตัดกับสีดำนะครับ และเราก็ได้ทำการเปลี่ยนโบลต์ เบอร์ 12 เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนแกนสวิงอาร์มเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แต่ในอนาคตเราก็จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสนะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้มันใกล้เคียงกันนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาที่เราก็จะไปติดตั้งอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราได้เปลี่ยนบนตัวล่างไป1ตัวนะครับ ส่วนแกนสวิงอาร์มเดี๋ยวเราเปลี่ยนในอนาคตข้างหน้าครับ ส่วนครั้นี้เราได้ทำการชุบขาตั้งข้าง นะครับ ให้มันเป็นโครเมียม เพื่อให้มัน สวยงามไปในทางเดียวกันนะครับ ก็ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ เผื่อท่านใด ที่มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ของอะไรดีนะครับ เราก็ทำเป็นทางเลือก ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่า เราใส่ของ Gcraft รูปร่างหน้าตาออกมาประมาณนี้ ตรงกับความคิดของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เพื่อ ดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนท่านใดจะใช้สีอะไร ของยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สะดวกนะครับ นี่ครับ เราเปลี่ยนบนไปตัวหนึ่งครับ เพื่อให้สีมันใกล้เคียงกันนะครับ บนเดิมหน้าตาก็ประมาณนี้ มันไม่มีความสวยงามนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสแตนเลสอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนฝั่งขวานะครับ และนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของพักเท้าฝั่งขวาของ Honda Monkey นะครับ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ สีดำล้วน เดี๋ยวเราก็จะนำอุปกรณ์ตกแต่งฝาครอบเกียร์โยง Gcraft มาติดตั้งให้กับเจ้า Honda Monkey ของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งแล้ว กับก่อนติดตั้งนั้นหน้าตามันดูดีขึ้นมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของฝาครอบเกียร์โยง Gcraft ฝั่งขวานะครับ ที่เราได้นำมาติดตั้งให้กับเจ้า honda monkey ของเรานะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ สีมันจะใกล้เคียงกันกับฝาครอบคลัตช์นะครับ ที่เป็นโครเมียม และเราก็ได้ทำการเปลี่ยนบนตัวล่างเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวบนนั้นเราก็จะเปลี่ยนในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆกันนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้ว รูปร่างหน้าตามันประมาณไหนนะครับ นี่ครับ สีมันจะ ล้อไปกับชุดฝาครอบฝั่งคลัตช์นะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนสนใจก็ไปจัดหามา ได้นะครับ มาติดตั้งให้กับรถมังกี้ของเพื่อนๆนะครับ ส่วนนี้พักเท้านะครับ ที่แรกเรามีความคิดที่จะเปลี่ยนเป็นพักเท้าของ Gcraft นะครับ แต่เรามองดูแล้วมันยังไม่ค่อยถูกใจเราเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็จะนำเจ้าพักเท้าตัวเนี้ยไปทำการทำสีโครเมียมนะครับ และจะนำมาติดตั้งให้กับเจ้า honda monkey ของเรานะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่มีความคิดที่จะยังไม่เปลี่ยนเป็น เกียร์โยงนะครับ แต่อยากใช้ของเดิมอยู่ เราก็ทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับฝาครอบเกียร์โยง Gcraft และก็ พักเท้าตัวนี้เราก็จะนำไปชุบโครเมียมนะครับ และจะนำมาติดตั้งให้กับเจ้า honda monkey ของเรานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ไอ้พักเท้าตัวนี้ เราจะทำสีโครเมียมแล้วหน้าตามันจะออกมาประมาณไหน มันจะดูดีขึ้นมากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา ทำให้ดูนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆที่รับชม ช่องผมรักมอเตอร์ไซค์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมรักมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ